โอ้มาแล้วครับ วันนี้เรามาบ้านช่างกล้องครับ ทำการ ทำปุ้งกีใหม่ก่อนมันดังเกิน เราหยุดงาน1 วันถึง2 วันครับ ทำแค่รูเดียว เดี๋ยววันหลังเรามาทำใหม่ จอดตรงนี้แหละครับ พรุ่งนี้เราก็ไปซื้ออะไรมาแล้วก็ อันนี้ช่างกล้องครับ ใครสนใจเรื่องเครื่องจักรกลหนักครับ ไม่ว่าจะปุ้งกีไม่ว่าจะเชื่อม ทำพงทำผาน รับทำหมด สายโทรแปดใต้ครับ โทรก็ไม่รับนะ
ไม่รับอะไรครับ รับแล้วเลย
โทรไม่รับสายเลย อึ๊บโอ้โหดูขึ้นเลย ดูสภาพรถการทำงานครับ <laughs> ฝุ่นอิเละเคขะ ดินก็ไม่แค่ออก ลงมา <laughs> เบาเบา ทำให้ปุ้งกีเงียบนิดนึง อ๋อ <laughs> ไอเซมเนาะ ใช้อย่างเดียวอ่ะ เนี่ยเอาเฉพาะตรงเนี้ยช่าง ถอยมา ไป มันห้อยตรงเตงตรงเตง
เอ้อ้าวขึ้นมา อ๋อ
เอาแต่เนี่ยตัวเนี้ย
ไหนยกลองยกดูก่อนดิ โอ้ไปอาร์มมันก็ไปหมดแล้วพี่
ฮะ
ไปอาร์มก็ไปแล้วเลย
บาร์ไหน
นี่
บาร์ตัวนี้นะ
นี่ ตัวนี้ก็ไปด้วยเลย
ทำไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องพอบ้านใหม่เหรอ
ตัวเท่าไหร่ล่ะ
ก็เท่ากันครับตีราคาเท่ากันเลย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นสองรูอย่างนี้นะ
ใช่
ทั้งหมด1 2 3 4นะ
ครับ
เดี๋ยว โอเค
ไปหมดแล้วเนี่ยคือซื้อบูธมาเปลี่ยนเลยนี่
มันต้อง
เดี๋ยวอ่ะเทปหันออกมา หันออกมา หันออกมา เดี๋ยวทำขึ้น
เดี๋ยวให้ช่างกล้องดูกัน เดี๋ยวถอดดูก็รู้แล้วมั้ง
ตัวนี้
ถอดเลยเดี๋ยวเอาไปซื้อ เดี๋ยวให้ช่างวิเคราะห์กัน แต่ตัวนี้ยังไม่ต้องทำหรอกทำแค่ตัวเนี้ย
ครับ เดี๋ยวตัวนี้เรารอดูก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่เป็นไรก็เปลี่ยนแต่บูทเอา
ครับ อ๋อโอเค ครับ
ยิบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมาเลย
กลับขึ้น
กลับขึ้นมาเลย เออ เข้ามา
อันนี้ใช้งานก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียเยอะกว่านี้
เห็นไหมครับ จับกล้อง ฮะ ดับเครื่องเลยไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถอดก่อน
ดูการใช้รถนะ อย่าเลียนแบบนะ ปุ้งกี้มันแตกดิแซม มันร้าวอ่ะ
ร้าวกันนะ
เนี่ย ใช่ไหม เอาอะไรมาขูดขูด อะไรมาขูดขูดดู
เออวะ
ใช่ไหม ฮะ เออ เอามาเคาะเคาะให้ช่างเชื่อมให้เลย